วันนี ini, ipes, ้เป็นครั้งที่88ตรงกับวันที่5เดือน2 2งสเ้าข้าพเจ้านายวิพุรรษิตธรรมภัยขอเปิ่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธชาธรรมพุทธชาสังกัูพชาและอาเซเลบชาแด่องค์พระความปิติเถรจารองค์หลวงปู่สุเดชลุนบูบุนเดษมโกศสุดาตลอดทั้งครูวาจาผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายประจุมานุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขอฤกภ์พคุณพระทั้งหลายใต้ครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรในการสวดสาธย,ยายมนต์ต่อไปชุนุมเทวดา สมันตาจักาภะเกวตาจันโทเทวตาธรรมามุราชสาสุันตุกบกทังสกีกัมมจรุเปจดิสาราเคจันเจริเกวิมานีทีเประตเทสคามิจารุนาคานีเขวะุกพิเคเตพูมมาเสียตุเทวชาลฉลวิสเมย์กาธรนาคาจันตาสติกยังมุริจวัตนังตาธรรมโมมสุนันตุธรรมสวรกาโลอายมัทันตาธรรมาสวรกาโลอยมัททันตาธรรมาสวรกาโลอายังปัทันตาประสนนาการจิติกถา นโมตัสสะภะกโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะกโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะกโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโกสุสัจจกิริยขันธ์นัทถิเมสนังอัญญังพุทโธเมตตังวะรังเอตินะสัจาวชนนะสติเมรุสปัฏฐานัทถิเมสนังอัญญังนัทถิเมสนังอัญญังธัมโมเมตตังวะรังเอตินะสัจาวชนนะสติเมรุสปัฏฐานัทถิเมสนังอัญญังสังโฆเมตตังวะรังเอตินะสัจาวชนนะสติเมรุสปัฏฐา กษัตรมหากริโกนาโถติอธิกาคาถามหากริโกนาโถอทัยยสัพพปริณังปูเรตวาปริสัพพะปตโตสัพโพธิมุตตะมังเอตินัสเจ้าวเชนสุติเมหรุสปทามหากริโกนาโถหิตายยสัพพปริณังปูเรตวาปริสัพพะปตโตสัพโพธิมุตตะมังเอตินัสเจ้าวิเชนมาหโตรสภูปทวามหากริโกนาโถสุขายะสัพพปริณังปูเรตวาปริสัพพะปตโตสัพโพธิมุตตะมังเอตินัสเจ้าวิเชนมาหโตรสภูปทวา ประศุมหาสมัยสุดเอวังมีสุตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสูตรวิหารติกปิอุรุสิมหาวานันนมหาตาพิคุสังเคนะจัตทิมันจับปติพิคุสัทหิสัพเพวะอาราหันติชาชาหิทัศสหิเรากธาตุวิเทวตาเยปุยนาสนิปิตาคุนทีพระควาตังทัศนียาพิคุสักขจาอันดโคจตุดังสุชาวาสเกิการนังทิ เทวานางเอตตระโยังโขปะควะสเกุวิหารติกะปีรุษมิงมหาวนีมหาตาภิกุสังเกนัสติงมาเจมาตีภิกขุสัตเตหีเทวะอรหันต์เตหิทัศสัตหีเทวตาเยปุยนะตอนิี้ปิตาวุดีปะควันตังทัศนยาภิกขุสังจะยานุนามยปีนะปะควาเตรุปัสกเมยามะอุปัสกมิอ as ุปสังกามิตวาภักวาดตัสติเกปเจขาภาเสยมาตตี อรหโขตาเทวตาเสยยะถาปีมะนะมะพระวะปุริโตสจิตังวะวะหังป you know? ัสสาลยะปัสสติตังวะพังสวิเชยะเอวะไม่วัสุทาวาเสตุเทเวตุอันตริตาปภะตโตบุรุษตัวปะตุระหังโซอรหโขตาเทวตาพระกวนตังพิวาเทวตาเอกมังตังกังสุเอกมังตังจิตต้าขุเอกเทวตาพระกุตโตสันติเกออิมังคาหังอภารสีมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมากตาคัจมะอิมังธรรมะสมัยังเทกิตายวะอปะราชิตาสังขันติอปะโขอปะรา อัตโขอปาราเทวตาเพราะว่าตัวสัติเกอิมาขนธงกับพาศิจจัตระพิฆโพสมารหะหัสจิตตังโอตโนชุกรรมะกันสุจัตระทีวันเนตันีขาเอต่ว่าอินทรีนี้นั่งขันติปฏิตาติอัตโขอราเทวตาเพราะวตัวสัติเกอิมาขนังกระพาศิชื่อว่ากี่ลังชื่อว่าปิริกาอินทากี่ลังโอหะจมัตมิชาโอหัจามัตเมชาเตจารันติสุชาวิมาราจกุมัตตาสุทันตาสุสุนะครับทีอัตโขอราเทวตาเพราะวตัวสัติเกอิมาขนังกระพาศิเยจิกิ เยเกจิบุตรทางสำนักตาเสนาเตฆมิสสันติอภยภูมิปายะมุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรสันติติอะระหะพระวาภิกขุมันเจติเยปุญญะภิกขเวทะทัสโรกัลทะรุเทวตาจากนิ้ปติตาโหนติ่จะทาขั้นทัศนยาภิกขุสังฆาจาเยปิเจภิกขเวอรเหสังติตรรมทานังอรหันโตตรรมตพุทธาเลสัมภีพรวันจานังอิสตาปนไมทวะตา จานิพุ ah e, so am, umas, ิตาเอเฮสงเสยิญสถปิมาหังเอจาริหิอเยปิเตพิคเวพริสัจเจนะครับจะมาชนะอาหันตัวสมบัติบุตรเตยัมปิปะกวนตานังเอจับมรรมาเยวะเทิวจารานิพุิตาพิสัตติสายสถาปิมาหังเอจาริหิอาชิกิสามีพิคเวเทวะก่ยังนำมามีกิริสามีพิคเวเทวะก่ยังนำมามีเทสีจามีพิคเวเทวะก่ยังนำมามีตามสุนาคราสุกรรมมนราิกาโรท่า พาสิทธิสามีต <t astic developed> oh uh ิเอวันพันเตติโกเตปิขุมาวตโตปัญจโสถุงมากวาเอจัตถวจารีโรกัมลุกัสสามียถาภูมิมาตัาสิตายสิตาคิดีขับพลังอิจัตตาสมหิตาปุชุสีหาวัสกันนีนาลุมะหังสารมิสามุทโตโอชาปนัสสาวิตราวิปัสสนมนาวิราตพิญุมปิจัสเตระวากวันีกะปีระเวโตมิจัตาสวาเกสสนเนีนตเตเทวกายาพิจัตเตวิชานาจาริกาโวเยโวหังกินิสามิทำไมเอ่อ เทวกายาพิกันตาเตวิชนาถวเตสาสัพะนสรวาภูศาสนาเตสรัายนามิศาศาสนางิเอาไปเกจตามานัคุศหาานาเตวิศาสนาเต0ิสานามัามุสนาเตวิเอาปเกจตามารักคุณที่ตสภาอุวานามนจสภังอวิอาปเพรามารักคุมามานาติสาามิาตาสนาเตวิาเการักเตเทวหายาสนาเตวิสานาติศาาเตวิเาไปเกมาักคตณทศหาสนาเวิานุมาานตวาปมาัคุณทศสนตวิานามิศนาเตวินากมพคุณนนาเสนมิานาติ ชาตาสตายมาวตายาขนนะนันตนิโนทมันโตชุติมันโตันะมันโตยศชาสินุโธรรมนาภิกรมุิคุณาสมิติวนังาติคาติสตสายานะนันตนิโนทมันโตชุติมันโตวนะมันโตยาสาสินโธรรมนาภิกรมุภิคุณาสมิติวนังอิเจเตศาาส ยักขานานันต <kr> ์เจ้นิโนอิทิมัโตสุติมันโตแล้วมันโตยยสัสติโนมุทามานาอภิกามุมภิกุณนางสมิติงว่านางเวสสามิตาปัญจสตายักษ์ขานานันต์เจ้นิโนอิทิมัโตสุติมันโตแล้วมันโตยยสัสติโนมุทามานาอภิกามุมภิกุณนางสมิติงว่านางกุบิโรราชาเฮโกเวปุรสานิเวสนางพิโยนางสัสสัหัสสังยักขานางไปยุตปายสติกุบิโรราชาเฮโกโสมะคาสมิติงว่านางปุริมัจจที่สังราชาท่าจัดรับโทรภาษาสติอาณาขานังอาทิตปฏิมหารชาเนี่ย ใหม่บุริมะุริมัจัจทิสังราชเจ้าตักรลัทธวุปัสสตรดิเนาทะพนนาอัิปติมาราชายสติโสบุตตปิสตัปะห้วอินธรรมนามาภะไรอิทิมันโตชุติมันโตะนันโตยัสสจินโนมธรรมนาภิกขุโมภิกุนังสิมิติงวะนังทักขิณาจติสังราชาวิรุ้โหทะปาสถิตอุมาทานาอัิปติมหาราชายสติโสมบุตตปิสตัปะห้วอินธรรมนามาภะไรอิทิมันโตชุติมันโตะนันโตยัสสจินโนมธรรมนาภิกขุโมภิกุนังสิมิติงวะนัง ประชิมาจัชทิตสังราชาวิรุปคูภสษาสตินะคะนางอธิปติมหาราชีสถิตสมบุรพิสตาภะวะอิธมนานามาภลายที่มันโตสุติมันโตวันมันโตยศสินโมธรรมนาภิการมุภิคุณังสมิติงคอนังอุจจารราชทิตสังราชากุเวโรจัปปะสถิติยะคณะอธิปติมหาราชีสถิตสมบุรพิสตาภะวะอิธมนานามาภลายที่มันโตสุติมันโตวันมันโตยศสินโมธรรมนาภิการมุภิคุณังสมิติวะนังปุริมาทิตสังทัดเติร ปุริมรทีิสังจตารับโทศกินีนัวิโทโกปฉิมินาวิรูปโขกุวิโรอุตลังทิสังจตารเตมาราชาสมันตาจตุลทีิสัตจตธรรมนากรสุวรรณีกะปิเทเวเตสัมมยวิโนสาสะคุปจนิกาสทามายากุเวนุเวเดนทุวิภูจะวิภูโตเสหาจันทนโกกามมเสโถจากินุมันฑุนิมันทุจับมันฑุปะมโยจัตเทวสุโตจามาตินิจิตาเสโยจัขันสะโพนโคราชาฉโนสะโพฉโนสะโ อาคุมนจสดีโขเจวะติมพุสิริภาษาเอเจจันเยจราชานคันสะพาตถาลุชุพิมุทัมนาภิกามุมภิกุนาสิมิติงวะนางอราคุนาสะพานาคาเวสราตถาตาจักการกัมพัสตราอาคุปยญคาสัยพิญญามุนาสัตตัตถะอาคุยมุนาสัตตัตถะจะอาคุนาคายะสติโนเอราวโนมานาโคโสปะคาสิมิติงวะนางเยนิคาราเชสหาสาฮัันติทิพาทิชาปะกิวิสุทธิจักขุเอเอหายาสาเตวะนามัจจปาตติจิตราสุปัตตา จิตราสุปันัาอิติเตชะนามังพระยาตฐานนาคาราชานามาสีสุปันาโตเขมมาเมงการศิบุตรสันนิฮิวสัยหัวห้ยัานตานาคาสุปันาสนนามาเกล้สุทรทางชิตาวชินาเตนนัสมุชางอสุดาสิตาพโตโลวสวาสเตตีที่มันโตยัสสีโนกะรักันชามาวิสมาอสุลาอสุลาสารนาเวขาสาวิปจิตติสุจิจามาโชรมุจิสขันตจันปะตันจอบผลิตบุญตานังสัพเพเวโรจนามกาสนนิฮิตาวะพะลิงดิษนางราคุพรรณวักขมุงสมาโยธานิพัตนเตวิกุณังสมิติวงนาง อโปจเทวาปทิวจเตโชวายโยตถาคมุวารุณาวรุณาเทวาสมโมจยศาสธรรมะเมตตากรุณากายิกาอักุเทวาเยสสิโนเศตรธากายาตะเพตาวันราณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันัมันโตเยสสินโนวัฒมนาภิกขุมุณนาสุบิติงวันังเวทุจเทวาสหดิจารสมาจตุเวยามาการนัตตุปนิสาเทวาจันทามขุปราขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมคุปราขิตานักขัตทานิปุรกิตวาอากุมธวัลลาห์กาวาสุนังวาสโบเสธโธสกุปะคัาปุริโโธ เกษตรธากายาสะเพนอนันตโตนิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยะสัชินโนมธัมมานาภิกามุมิคุนังสมิติวนังอัฏฐคูสหภูเทวชาลมาคิสีขาริวะอธิการาอชิการาจารโอชาจารุมามุพานิภาสินโนมรุณาจารัตมะจะอจจุตตาจารนิชกาสุริยะบุชิราอากูอากูวาสวเนีสินโนเกษตรธากายาสะเพนอนันตโตนิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยะสัชินโนมธัมมานาภิกามุมิคุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามมนุสุมนุสสาวมนุสุตม อากูฮารโยเทวายเยจารุหิตตวสิโนปราคามหาปราคาอากูเทวายเสสสิโนแล้วจะเตทัตทากายาสเพนนนันเจนิโรยิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยยสสิโนมุธมานาอภิกรรมุภิกุนาสิมิโกนาง สุกาอรุมหาอรุณาอากูไวคัะสาสหาโอทาตะขัหะปามุขะอากูเทวาวิจารณาสะามัตตาคาฬกชามิสิกาจายาสัชินโนสนยาอาคาบชุนโยโยติสาบิวสติเสเทะากายะสเพนนนตโนนโนอิทิมโตชุติมันโตวนมันโตยะสัสินโนมธมนาวิกามุภิกุนัสิมิติวนังเขมิยาดุสตายามากันทากายะยะสัินโนริการามาเสถาชตินามาจะอาสวานิมานลติโนอากูอาถากูบุานิมิตาเสถทเะทากายะสะเพนนานตโนนิโนวิท สาเสดเทวานิกายาสเพนานันเทวานิโนนามาวเยนาอังสูนเยจันเยชาติสาสหะปาวุชาติมะคีนางโอคาตินมณะมณัสวังทัเขโมคาตรังนาคันจาจังวะอจิตาติตังสุพมาปรมาตจัวปุตตาธิมโตสหัสันนังกุมารโลติโสจโสปะคาสิวิติงวนาสหะพัพมาโรกานามหาพามิพิจิปัติอุปปันโนสุติวันโตพิสมะคโยวิชาติโสเทะอิสราอากู ปัญเจกัวัสวัตตีโนเตสจอมเชโตอาคาหาริโตวิริวริโตเตจาศเพยพิเกตเตสินเทเทเวสภามเกมาลเสนาบิกามิปราศการนาสมาธิยังเอธะคันธาธาพันธาธาแะเคนาภัทธมรมลโวธรรมจาริวารีธาบมางวมุจิธาโกตินังอิติธาสัมมาเซโนคนะเสนาเปสีปนิณาสลาหาจาสรังกาจวนาเพราบังยิธาบุญเจโกเมโคธายันโตธายันโตสสวิชุโกสะทาโสวัสวัตตีสกุโโชสยังวเส ตอนจากสะพังกับพินยาวาวะิ่าจวานาชกุมาจโตอมิจิสวริสัทธาสัวเกตต่นรลเตะมรสนาพิกันตาเตวิชานาถพิะวเตจัตถรพมากุงสุรวะวุฒิสาสถานังวิจารกิหิปกามุเนธางโนมบิชยุงแตเพวิชตาสังขมาพะยาติตายัสสินโวโมทักตีทางบุเตหิจักาเตชะเนสุตาตต วชสูวนจุลชัยปรกรณนะโมเมทุทัตเตชัสสาราาัตนาตยรรมิกาเตชะปฏสิทธิปสิเทวานารายะปรตเมสุลาสิทธิพามาจอินทาจาัจตุโรกาคับบีรักกาธิบุชาภูตุงขังข้งขงจาจัสมาชัยยปสิทธิชาวันตุเต ชัยยชัยยะานั้นนี่านันนอุจธีอุจทีนาธีนาธีชัยยชัยยะคัคณรัตตลังนี้ตอนนี้ได้ใส่เสนาเมรุร่าเมรุราชับคนราชีชัยยชัยยคุนีมิตาโลคีชัยยชัยยสุนสิงคีสุธาชาตมุกขชาชัยยชัยยวรุณามุขาสาตาชัยยชัยยจำปาทีนาคัชุราคันโธชัยยชัยยคัชคนาตุลงสุการาภูชงสิหะปยาคัทีปาชัยยชัยยวรุณาขามุขายาตาชิตาชิตาเสนาลิบุนาสุตินาดีชัยยาชีวิัยยาตเะสัาสุชย ชายาชายาสารานีสัตติสัทธาชายาชายามังกาลาลัตยาปวโอเคชายาชายาวรุณายะเขปวชยาชายาราคะเสศุดะกุชเตชาชายาชายาพเมนะคนาชายาชายาราชาธิดาสัจชายชยาชายาปารมีตัพังชายาชายาอรหันตาปัญจกบุตรสาวังชายาชายามเหตุรุหะโลหะลินเทวาชายาชายาพระมัสลัคโกชายาชายานาโกวิรุคโกวิรุปโกจันนิมาลวิ อินโทจะเวนัคเตโยจะกุเวโรวัลุโนปิจะอคิวโยจะปชุนโหกุมาโรัาจะลัตธโกอัศลรัสะมหาเทวสิทธิตาภาษาอัทโยอิสิโนสาวกาสักคาสังชยะรามุปันตุเตชยะธโมจะสังโคจะทศปารโรจะชยะกัางเอเจนะชยะเตชนะชยยะโสธีปันตุเตชัยยะเอเตนะพุทชเตชนะชาโหตุเตชยะมังคลังชยโยเป็นพุทธสาสนิมโตยมลัสธจะปาปิมโตบาลาชโยอุโสยมโพธิมันเทวโมทิตาชยยะตถา ทรมาคนะนาไม่เนซิโน ชายโยวิพุทธศาสนิมโตยมราซจจปาปิมโตบวลาชยโยโอโคสยามโพธิมันเทปปมุทิตาชายาตถาอินทักะนามเหสีโนชายโยวิพุทธศาสนิมโตยมราซจจปาปิมโตบวลาชยโยโอโคสยามโพธิมันเทปปมุทิตาชายาตถาเทวคานามเหสีโนชายโยวิพุทธศาสนิมโตยมราซจจปาปิมโตบวลาชยโยโอโคสยามโพธิมันเทปปมุทิตาชายาตถาตุปนักานามเหสีโนชายโยวิพุทธศาสนิมโตยมราซจจปาปิมโตบวลาชยโยโอโคสยามโพธิมันเทปปมุทิตาชายาตถาทักนาคคานามเหสีโนชายยันโตชัยโยวิพุทธศาสน สิริมาตยังอรัสจักรปปิมาตปปราชโยอุโคสยามโพธิมนเทปโมทิตัญชยตาตถาสภพามาขนามเิสีโนโชยันโตโพธิยามูเดจักยานังนันทิวัคโน เตวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเรอปตะทิตปะรังเกศีเสภปะวิโปคะเรอภิเสเกศภะพุชานาขปตูบมโมสติสนทคราตังสุมังคะรังสุปะพตังสุิตังสุขโนสมุตโตจสุติจังปะมาจริสุปะกินังกายะกังวจกายมกวะปกินังปะกินังมโนกังมังมณิชเตปะกินาปะกินานิกตวานากตวานาลภัตเถปรทกินเตอถารัตาสุกิตาวิรุหาพุทธาสสนีอโลคาสุกิตาโหท้สหาตเพภีญาติภีสุนันตุโพนโตเยเทวอาชาต อเซมิงถานีอธิกาตาทิคายุกาสตาขอนตูทุกิตาของตูสัปปทารักขันตูสภพสสตานางรักขันตูชิดนาสาสนังยาการติปัตนาเตสังวัตเปบูเรนตูมโนรักขายุตักกาเรปวสตุวะสังวัศวะราหกาโลกาสุปตะวาเตสังนิโาเรนตูจะสัพปทากายสุขขังจิตสุขขังอรหันตูจะถารหังโพสตธรรมนิยามาสุตัง เอวังในสุตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสุวิหนติเชตวันีอนาถพิิกาสะอารเม่ตตรรัโขพระควาภิกขุมันเตศรเยปุยอมันเตศรพิคโวติพันังเตติเตภิคูพระควาโตปาปจาศูนย์พระควาเอตจัทวจะอรุปธาวาภิกขเวตถาคตานังอรุปธาวาอุป อุปทาวาวิกเวจถาคตา,านังอนุปทาวาจัฏฐานา,านังทิตาวสาสัตตุธรรมทิตตาธรรมะอเยมตาสัพเพสังขารานิจติจังตถฏฐานโตอภิสัพพุจติอภิสเมติอภิอภิสัพพุชิตวาอภิสเมตวาอริกติเทสเสติปิยาปิติปัญหาปิติวิวตัตติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปัติวาพิกเวจธาคาณา,านังอุปัติวาจธาคาณา,านังทิตาวสสาชาตุตธรรมทิตา,า,าตาธรรมะอีมะตาสเพสังขาราทุกขาติอตังตระคาโตภิสปุชติภิสเมติภิสปุชิตวายปิสเมตวาอาิกติเทเสติปัญญาเปติปัญถาเปติวิวารติวิภพาชติอุจจิกโรติสเพสังขาราทุกขาติ อุปถัวาพิคเวตถานคดานังอรูปถัวาสถาคดานังทิตาวาส่าชาตุธรรมะทิตาธรรมานิยมิตาสัพเพสมานัตตาติตังสราคตัวพิทุพิติพิสมิตติภิสุพิจตวะภิสมิตวาอริกติเทเสติปัญญาปิติมัทิติวิวรณติวิภัชติอุตริกะโลติสัพเพสมานัตตาติอิทัมโมโจอปะควาจามนาเตภิกขปภควาโตภาสิตังวิธันติภาสิติอภิณันทุนติโพสุพันเทตรละคาถา อธทิตัต่งนาวาเขามาญานี่เป็นกังเขนนะครับตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งสิ่งรูม้มไแล้วบมคคลไม่ออกสิงยังไม่ถึงอยทัติตามพี่น่าตังปัจตานะครับตังสินโดไปแล้วก็สิ่งที่ัาไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงคือสิ่งที่ยังไม่ถึงปัปจจุบันนัจะโยธรรมบังตระทัวตว,วิปัสสติอสังนิหาสกป,ปังตังวรริทาดุปุโเยบุคคลณด้เห็นแจ้งทรรปัจจุบันไม่ง่ายแม่ง่อคันๆๆในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลน,น,นั้นพึงเจริญธรรมเรื่องนี้เ่าปุโปร นาฮินดูสังขารันเตเนนามมหาเสรนนามมาจุนาเพราะความบั็นเพียรในนามมาจุนาผู้มีเศษในอย่างนั้นก็ไม่มีังหลายเอวังวิหาริมาตาเปิงอ,อโหลังตัมตันทิตังตันเวเป็นเทกรัสโตติสันโตจิตเต,ตมุนิติพระมุนีผู้สงบเพระในบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้าในกลางวันกลางคืนนั้นแหละว่า,าเป็นผู้เป็น ผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมโพสต์ธรรมะสองเวขาปัญจ้าเวกัขณะสัพเพสังขารานิจาสังขายเกิดนั้กแรเจริญรูปธรรมนามธรรมธรรมนรงค์ทิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารานุข่าวสังขารเกริดนั้กแรเจิตจญรูปธรรมาาานามธรรมธรรมนรงค์ทิ้นมันจุกทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งหลายแมปูที่เกิดที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารธรรมนรงค์ทิ้นไม่ควรยึดถือเป็นของตอนไม่ควรไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ท, <def uras> ALLY ทุกวางชื่อตังชื่อของมันยังยืนทุกวังมรณะังความเป็นพ่อยังยืนวัดสังอาวะสังไม่ยอมไม่ไจัพางความเราอาจจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานงเมชื่อตังชื่อขเราของชื่อขเรามีความตามที่สุดรอบชืวอตังเมนี้จะตังชื่อขเราเป็นของเที่ยงมรณะเมนี้จะตังความตังเราเป็นของเที่ยง วัดตาโคดีสังเวอายังไกยโยอสีลังร่างการนี้มีตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาณนุขันปสัสจาวิญญาณชุดโตเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตจตเจอัน,จอนทับปัตวิญชึงแผ่นดินกะลิงคาลังอีวะประดุจท้งไม้ท่อนเฟือนนิรัตถังหาวิยญาณไม่ได้อนิเจาวัสังขาราทั้งขา,าทั้งตายไม่เที่ยงหนออุปชิตวานิรุชันติอุปปะชวะอุปอปัชวะยะธมิโนโ มีมีความเกิดเหตุแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาวดชิตวานิรุชันติขันเกิดแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสมโมสุกโขขอเขาไปสงบแล้วครับสังขารทั้งหลายไปสุดอย่างยิ่งสเพสสตมามันติจัดทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสูตรจะมริสเลที่ตายแล้วังจะตายพระเทวอหังมริจามีเราก็จะตายเช่นเดียวกันนัตติเมเอชาสังย,ยโยความสงสารในความตายย่อมไม่มีเราเลย โสเมตตายังกิจิย่งกิจิกุศงกามังเสพหพัตหิกะตังปนยังโนนิมมจันตุจันตุพลโตเยเทวะอัศมิงธาเนีธิกตาธิคายุกาสตาโหตุตุกิตาของตุตุขามูจันตุมาตาิตาสุกิตาโหตุตุขามูจันตุสเพยาติกาสุกิตาโตุตุขามูจันตุสาเพยญาติกาสุกิตาโหตุตุขามูจันตุสเพยปิสาสทเพยขาชาเพยเปตตาสุกิตาโหตุตุขามูจันตุสเพอาจารียุปชยยะสุกิตาโหตุตุขามูจันตุเพ Smartinang submission to wo bosu busan bo twen namu polisato akanimaya iti namu mo polisato akanimaya iti pakawana mo polisato akan timaya iti pakawana ปฏิทานคาถายาเซวตาสันติวิหารวาสินีถูกเปฆเลโพธิฆเลตหิงตหิงตาธรรมะธาเนนะพ่อวตุปุชิตาโสติกระลอนเตถาวิหารธรรมจเลเทราจมชานาวกาจะพิโวสลามิกาสนปฏิอปัสการคามาเจเทสานิขมาจินสราสปานาปุตตาสุกิตาพรตุเตชาลพุชายเยปีฉันชัสัมปวาฉังเสตชะตาทัโวปปาติกานิยานิกันธรรมะวรังบกิจเตสัมเพปิจุขสะกโรตุสังขยัง ทาตุจีร ia ังสตังธรรมโมธรรมะธรรมะจะปุกคาราสังโฆโหตุวสมะคะอัจยะจจหิตายะอัมเหระขันตุสัทธาโมสเพปปีธรรมะจริโนวุธีสปะปนยามะธเมอริยะปวิสเตปสันนาโหตุสเพปปีปนิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังไปเวชนโตสกัลิเทวุปวสตุอุทิภาวรยะสตานังสมิทังเมตุเมทะริงมัตาปิตาจารตระชังนิจานะขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัมปชา เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตตาเจนิท <Dans> ุกขาพยาปตตาเจนิพยาโหกับโสกปตตาเจนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจามีสัมปทาบุญญาสัมปทาสเพเทวานุโมทันตุสัมพะสัมปติจิติยานังเจตันตุสัตถายาสีนารคันตุสัพชาภาวนาพิจตตาโหตุขจันตุเทวตาคาตาสุมาคาราคาถาโหตุสัพพังสุมาคารังรารคันตุสัพพาเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะสดทีขนตุนิทันตรัง โอตูสพังสุมาคารังรักขรรตุสัพพสเทวตาสพัสพุทธานุภาเวนะสัพพสธรรมานุภาเวนะโสถีของตูนิลันตรังโอตูสพังสุมาคารังรักขรรตุสัพพสเทวตาสัพพสสังฆานุภาเวนะอนตุโสถีของตุนิลันตรัง สัีพุทธาพระปตาปเจกันันเจย์พระรังอรหันตานันจเตชนาละขันธานมิสะปะโสสพุทธาพระปตาปาปเจกันันเจยงพระรังอรหันตานันจเตชนาละขันธานมิสะปะโสสภีพุทธาพระปติาปเจกันนันเจยงพระรังอรหันตานันจเตชนาละขันธรานมิทะปะโสสพุทธาพระปตาปาปเจกันนันเจยงพระรังอรหันตานันจเตชนาละขันธภานมิสะปโสสัีพุทธาพระปติาปเจกันนันเจย์พระรังอรหันตานันจเตชนาละขันธภานมิสะปะโส จะเปรียบุชาพระัตดาประเจ้ากันดางเจงพระรังอรหันตานาจดเตชะนาละขันพานุวิสสะปโสจะเปรียบุชาพระัตดาประเจ้ากันดางเจงพระรังอรหันตานาจดเตชะนาละขันพานุวิสสะปโสโดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสุรยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสศริฐกิจพระพรมราชินีนาภพรมราชชนีพันปีหลวงพุทเสีด็จสวรรค์าราย ขอใน้สรงให้บุญกุศลนี้จงเป็นสัพพัสสติมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แขยวค้าปลอดภัยจากทุขขโกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแต่งได้ด้านสุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนในองค์สนิบาสสามาสัมพุเทธเจ้าดำรงอยู่ในวความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ดานอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้ผมประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพของมงคลไปสู่พระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงรวถึงรูปม,มงคลทางวงที่สามสิ่งอมโเดตจ,จะจัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพระผู้ชัชน,นุภาพเทวานุภาพและฤทธชานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์จำอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่กแผู้ปกครองผู้บูชาวรุประการเถนสาธุ